ท่านสื่อมวลชนที่เคารพพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับผมวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ผม เดินทางไปดูความเสียหายที่หาดใหญ่ และ ต้องฟังเสียงจากคุณจุรีซึ่งได้ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่และได้ยินเสียงร้องช่วยเหลือของพี่น้องชาวหาดใหญ่ตลอดเวลาวันนี้มาพบคุณจุรีที่พรรคประชาธิปัตย์อยากจะถามคุณจุรีว่ารัฐบาล ยังขาดความช่วยเหลือที่จะช่วยพี่น้องชาวหาดใหญ่ให้สมบูรณ์อย่างไรบ้างเพื่อพี่น้องชาวหาดใหญ่จะได้รับความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดครับ
ครับ คือพี่แจ็คและก็ทุกคนนะครับ คือผมคิดว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ ตอนที่ขณะท่วมก็ว่าหนักแล้ว ปรากฏว่าตอนนี้พอน้ำลดแล้วหนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่า
หนักกว่าแล้ว เราไปเนี่ยเหมือนสภาพเมืองตอนนี้เหมือนเมืองหลังสงคราม เหมือนยิ่งกว่าโดนสึนามิอ่ะพี่แจ็ค
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาที่ไปเจอมากที่สุดตอนนี้คือหนึ่งคนตกงานเยอะ
ครับ
เพราะว่าผู้ประกอบการ ไปต่อไม่ได้
ครับ
ร้านรวงต่างๆ คือตอนนี้หยุด แบบผู้ประกอบการยืนหันซ้ายหันขวา คือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี
ครับ
ทุนอะไรก็หมดแล้วบางคนมาหมดตัวในช่วงจังหวะอายุ 50-60 แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง
ครับ
อันนี้คือหนึ่งก็คือปัญหาของคนตกงาน
ครับ
มาก ประการที่สองก็คือรถเนี่ย เสียหายเนี่ยหลายหมื่นคัน
ครับ
ไอ้คันที่มีประกันชั้นหนึ่งก็ไม่เป็นไรคืนซากคืนเงินทุนกันไปพี่แจ็คแต่ที่สะท้อนแล้วคน
ครับ
ร้องขอความช่วยเหลือเยอะคือรถคันที่เขาไม่มีประกัน
ครับ
ตอนนี้หลายคนเดินออกมาซื้อข้าว 3-4 กิโลเพราะว่าไม่มีรถ
ครับ
ไม่มีเงินซ่อม
ครับ
อันนี้รัฐสนับสนุน
ครับ
ช่วยเหลืออย่างไรได้บ้าง
ครับ
แล้วก็ บางคนเนี่ยเราไปในซอยอย่างเช่นผมไปสาครมงคลเนี่ยบ้านเขาหลังหนึ่ง ก่อนหน้านี้คือเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆในบ้านเนี่ยเต็มหมดแต่บ้านก็เป็นทางผ่านน้ำพอดีกลับไปดูบ้านเขาอีกทีตอนนี้คือ เหลือแต่ตัวบ้าน
ครับ
ของในบ้านไม่มีเลยประตูหน้าต่างไม่มีเลย
ครับ ครับ
ซ่อมแซมบ้านไม่รู้อย่างไรเห็นไม่เคยรัฐได้ไม่เคยพูดถึงเลย
ครับ ครับ ตรงนี้ผมอยากจะให้คุณจุรี ในฐานะเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้สรุปและได้ ขอความกรุณายื่นหนังสือถึง รัฐบาลอย่างเป็นทางการในนามพรรคประชาธิปัตย์เลยครับ
ครับ
เพราะจะได้สะท้อนปัญหาให้รัฐบาลรู้อย่างตรงจุดในทุกประเด็นซึ่งคุณจุรีถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกวินาที 100% และจนถึงบัดนี้เมื่อคุณจุรีบอกว่าหนักกว่าตอนน้ำท่วมเนี่ยผมอยากให้จุรีรีบเป็นปากเสียงให้พี่น้องประชาชนและยื่นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการครับ
ได้ครับ
ครับ
ได้ครับแล้วก็เป็นกำลังใจมากๆ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580